สวัสดีเจ้าคุณผู้ชมทุกท่านเจ้าวันนี้ปาทุกท่านมาอยู่ที่คลกผีนะเจ้าหรือว่ากาดผีหนึ่งใน unseen ศรีบัวบานของตำบลศรีบัวบานอำเภอเมืองลำพูนจังหวัดลำพูนของเฮาเจ้า สถานที่แห่งนี้นะเจ้าที่ท่านเห็นนี่นะเจ้าจะเป็นลานหินนะเจ้าศิลาแลงนะเจ้าที่มีมาตั้งแต่สมัยประวัติศาสตร์นะเจ้าเป็นเล่ามาว่าตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองปูนแล้วนะเจ้าเปิ้นบอกว่าสถานที่แห่งนี้อาจจะเคยเป็นสถานที่อยู่ของทหารญี่ปุ่น ในการมาทำสงครามโลกครั้งที่สองเป็นสถานที่พักพิงตีมาอยู่ในประเทศไทยของเฮานั่นเองนะเจ้า รวมไปถึงแหมหนึ่งประวัติศาสตร์ก็คือป้าอุ้ยแม่อุ้ยนะเจ้าปะมอนแม่มอนเปิดกระเล่าให้ฟังกันว่า ในสถานที่แห่งนี้นะเจ้าแตะกอนเนี่ยคนเฒ่าเปิดจะห้องว่ากาดผี หรือว่าก่อนตีจะมีวันศีลวันพระเนี่ยเปิดจะได้ยินเสียงคนเต็มนี่นะเจ้า แต่พอมาถึงที่นี่แต่แต่เนี่ยกลับว่าแบบมีไข่เลยนะเจ้าแบบมีไข่อยู่ที่นี่เลย แล้วเสียงที่เปิ้นได้ยินน่ะมันคือเสียงมันหยังบางคนก็ได้ยินว่าเป็นเสียงของพูดผีต่างๆเนาะเปิ้นก็เลยห้องที่นี่ว่ากาดผีนั่นเองนะเจ้าวางเข้าตอนนี้ก็จะบ่ค่อยสะดวกสบายสักเท่าใดเพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะได้มีการพัฒนาในส่วนของสถานที่สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยากจะมาแอวครกผี หรือว่ากาดผีที่ตำบลศรีบัวบานของเรานั่นเองเจ้าไปดูบรรยากาศกันเลยเจ้า
บางอันเนี่ย มันเหมือนกับเปิ่น มันจะเป็นยอมยอม